เหลือน้อยแล้วนะครับผมเช้านี้ก็เนี่ยครับผม กำลังจัดการให้สามสิบเม็ดของลูกค้า พันหนึ่งร้อย รวมจัดส่งถึงหน้าบ้านสี่โคนะ ใครเอาก็รีบทักมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกว่า ขี้โม้หรือเปล่านะครับนี่ นะครับ หนึ่งพัน เม็ดเนี่ยเหลืออยู่ ร้อยเม็ดเองครับพี่น้องนะครับนี่หมดเกลี้ยงเลยครับ อ่ะก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับอันนี้เจ็ดสิบเม็ดนะ นี่เจ็ดสิบเม็ดนะครับ มีใครยกไหมเหลือเจ็ดสิบเม็ดนี่ ผมให้เลยนะราคาพิเศษเลยนี่อ่ะ สองพันสี่ร้อย บาท สองพันสี่ร้อย บาทสี่โคนะ เนี่ยสี่โคแบบนี้ สายลำโพงแท้แบรนด์ เอส เอส เอฟ นะครับ speaker cable ทุกเส้นมีลูกศรชี้หมดเป็นสายลำโพงแท้นะครับสี่โคทำเบสได้ เจ็ดสิบเมตรสุดท้ายนี่ใครยกไหม สองพันสี่ร้อย บาทเอาสามสิบเมตร หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมจัดส่ง อันนี้ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับเจ็ดสิบเมตรสามสิบเมตรก็ พัน พันหนึ่งร้อย รวมส่งเนาะอันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหลืออยู่ม้วนหนึ่ง ยี่สิบห้านี่แปดร้อยเก้าสิบนะครับอ่ะโน้ตบุ๊กราคาถูกๆมีไหมมีนะ นี่อันนี้หลุดจองเมื่อวานลูกค้ามัดจำมาเดี๋ยวหักมัดจำให้ลงไป สามพันสามร้อย ลูกค้ามัดจำมาห้าร้อยแล้วก็ ไม่มาเอาของนะครับ ถือว่าโชคดีกันไปตัวนี้เป็น Acer แบตเตอรี่ใหม่ Core ไอ ห้า Gen สาม RAM แปด มีคาราโอเกะให้ภาพสวยงามนี่นะครับประมาณนี้นะ ท่านใดที่จะเอาไปรับงานนะก็เปิดคาราโอเกะได้นะครับมีคาราโอเกะติดเครื่องไปให้ยูทง YouTube ลื่นๆเลย สามพันแปดร้อย เอ้ย สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย หักมัดจำให้เออนะ สองพันแปดร้อย บาทค่าจะส่งขอร้อยหนึ่ง สองพันเก้าร้อย รวมส่งเลย Acer แบตเตอรี่ใหม่นี่ งามๆแบบนี้เลยนี่ใครที่หา Core i Core ไอ เจ็ด มาแล้วนะ Core ไอ เจ็ด นะครับตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด นะแบตเตอรี่เก็บไฟ นะครับผมแต่ไม่ใช่แบตใหม่นะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ติดเครื่องมาเก็บไฟ Core ไอ เจ็ด แรมแปด ประมาณ Gen ห้า นะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับมีคาราโอเกะ นะครับ Core ไอ เจ็ด มาแล้วนะนี่ Core ไอ เจ็ด ใครที่หาอยู่นะด้านหลังทำสีมาให้นี่นะครับดำสวยเลยนะครับอันนี้เป็นรอยนิ้วมือผมถ้าเช็ดนี่ก็สวยเลยนะนี่ทำสีให้เรียบร้อยด้านหลังนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท Core ไอ เจ็ด Lenovo Core ไอ เจ็ด Lenovo มาแล้วนะใครหา Core ไอ เจ็ด อยู่ลื่นๆเลยนะครับตัวนี้ลื่นมากนะครับใช้งานกันสบายๆเลย สามพันเก้าร้อย บาทตัวนี้น่าจัดมากนี่ต้องรีบมานะ สองพันเก้าร้อย นี่รวมส่งให้อ่ะนี่ตัวนี้ สาวก Dell สาวก Dell ตัวนี้ เป็น Core ไอ ห้า เลยนะตัวนี้นะครับ แต่ว่ามัน เนี่ยขอบมันไม่สวยอะขอบยางมันเนี่ยปกติขอบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ขอบมันหลุด แต่มันไม่มีผลต่อการใช้งาน อย่าไปซีเรียส พวกนี้ไม่เกี่ยวกับการใช้งาน ตามอายุการใช้งาน จอเจออะไรปกติหมด แบตเตอรี่เก็บไฟ สภาพสวยนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีพอร์ตเป็น เสียบจากด้านหลังนะ เออ นะครับ นี่ฝาสวยนะ ตัวนี้ลงไป สี่พัน นะ ปกตินี่รุ่นนี้ถ้าว่าขอบเขือบอะไรปกตินะผมขาย ห้าพันห้าร้อย เลยนะ คลิปนี้เอาไปเลย สามพันห้าร้อย คุ้มมากเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้น่าเล่น ทนอึด เปิดเพลง มีคาราโอเกะให้ เปิด YouTube ลื่นๆ เชื่อมต่อฮอตสปง hotspot ได้หมด สามพันห้าร้อย จัดเลยลดให้นะครับ สามพันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วนี่เครื่องฉายใครหาอยู่ สามพันห้าร้อย ลูเมน BenQ ดูหนังฟังเพลงได้สบาย ตัวนี้ดูหนังฟังเพลงได้สบาย ฉายคาราโอกงคาราโอเกะ จอขนาด หก เมตร สบาย แสงของเขาอยู่ สามพันห้าร้อย ลูเมน ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ เอ่อ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท นี่ พอร์ตเป็น วี จี เอ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ครบ BenQ จอ หก เมตร ใช้ได้สบาย สองพันห้าร้อย บาท มาจัดเลยนะครับผม นี่ สายไฟหมดแล้วนะ โอ้ย สายลำโพงนี่ สี่คูณสองจุดห้า เห็นไหมนะครับ เหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะสั่งเข้ามาอีกนะครับ เอาตัวไหนทักโทรมาได้เลย คอมพิวเตอร์มีอยู่แค่นี้แหละเด้อ หมดแล้วพี่น้อง